โอ้ ฝนตกเมื่อเช้านี่พี่น้องเด้อ พันควันเห็นหยัง โอ้โอ้ตกตกโอ้ยลมลมพี่น้อง กินปลาบ่เมื่อนี่
น้ำที่เพิ่มหลายที่ใจบ่เนาะ
เป็นวานห้ามใส่ลงเลยพี่น้องน้ำเพิ่มหลายโพดไปนะ จะได้กินบ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ยบาทนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงี้ยงเบิ่งหัวหน้าก่อน
ตรวจนู่น
ตรวจเลยพี่น้องพี่น้อง บ้าวสิจัดการนะครับ เบิ่งผลงาน ปาดทั่วพี่น้อง กลมปานเหรียญบาท มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้พี่น้องบัดนี้
ใครอยู่ตรวจได้
โอ้ไฟจุดๆนะครับพี่น้องพุ่นนะ ไฟจุดๆเลย ทางพันกำลังสิจัดการเดี๋ยวปลาไปก้อยสุกกินพี่น้องมื้อนี้ เอาเงินไว้กินต้มปลาบ่กินต้มปลากินก้อยปลามื้อนี้พี่น้องเด้อ มาลุ้นกันว่าสิได้คือบ่ได้บัดนี้ มาลุ้นกันเฮา
มันจะได้กินหอยเลย
หืม มีหอยบ่
ยึดแล้วหอยจูบ
หอยจูบก็มีพี่น้องแห่งตูบ่ใหญ่เพิ่นว่า อืมเดี๋ยวมุดเลยพี่น้องบัดนี้ พันพันเดี๋ยวมุดเลยพี่น้อง ชมผลงานบัดนี้โอ้ อ้าว ปลายังเนี่ยเขาน่ะ
ตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ หนึ่งตัวพี่น้อง ไพ่ตัวนี้ละวะเมื่อกี้นี่
ใส่
อืม นี่ก็แค่นี้ หนึ่งตัวแล้วพี่น้อง มาจุนกันตัวที่สองพี่น้อง อืมตัวสองพี่น้องหมดอีกแล้วครับหมดอีกแล้ว ตัวตุ่มตุ่มตามตามเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ โอ้ ได้ตัวสองแล้วครับ พอกินพอกิน โอ้ สองตัวครับเข่งๆแล้ว หากินแบบบ้านๆ ก็เลยบริเวณขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะรุ่นเด้อพี่น้องรุ่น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  โอ้ไปยังไงอันเดียวกันบ่
เดียวกันนะ
อันเดียวกันพี่น้อง อืม สามตัวเลยพี่น้อง
แม่นอยู่
มันโกด
สอโขงมายังสอโขง
มาเป็นปลา
โอ้สอโขงเลยครับ
น้ำมืดบ่
บ่เดือดเด้บ่ลงหวย
ว้ายเบาอยู่
โอ้ พระเอกหนุ่มรอบ้านเฮาครับพี่น้องแล้วก็บ่ใส่เสียมันเนี่ยลง
ยิ้ม
YouTube นี่แม่
มันมันห้วนครับ
มันฮ้อน
มันฮ้อนครับมาซั่น
เฮียเตียน้ำหัวมันเลย
<laughs>
ไฟอาดับไฟโอ้ยที่พี่มันระบาดทีเดียวนี่นอนเลย
โรบิดมันจะใจอีก
ดีตันเดียวซาอยู่น้ำมันเฮา
บ่มีดอกมันไปเบิดแล้ว
ไปไหนมันไปท้อ
โยแห้งหลายมันลง YouTube มันสิตื่นล่ะ โอ้ยเอาถือหยังมานำล่ะนะ
บาด ดาเต็นครับ นี่ไฟแตกตันดี โอ้ยมันเดียวเออทีเดียว
โอเคโอเคโอเคกินบ่ก้อยปลามื้อนี่
กินวับ
ฮะ
กิน
โอเคนั่นเด้
เตรียมเหล่าก็ดีเลย
โอ้แก้มเราพอดีเลยเพิ่นนะพี่น้อง นี่ได้ผลงานเลยครับมื้อนี้
มาน้ำเต็มตาตื้นนี่เดียว
งานจุ่มสามฝนตกมื้อเช้านี่หรอวะครูบา
อันนี้เมียนน่ะ
อืม
ไปรับโอ้ หมดอารมณ์เลย
ไฟดับบ่อยู่นี่
ไปทานแน่สายอยู่ตัวนี้มันจะเบาเนี่ย
อืม อืมไฟดับตัวนี้
อาบน้ำแล้วก็นี่ ปลาคิ้วหรือกุ้ง
ไปคิวลายหัวไปคิว
โอ้ย หลวบ
ถามมาส่วนเถอะ
หลวบตับนะ
ได้ยังเกาะ
เอาขึ้นมาถอนแล้วนะวะ
ยี่สอนได้บ่
ได้
อ้าวนายพระเอกท้องผมเนี่ยมันท้องมันป่องแต่ว่า <laughs> โอ้ยเนาะหัวหน้าเอ้ย
กินปลาหมึกกินกล้องครับมึง ยิ้มแบะ
เอา
น้ำก็ดูดิน้ำ น้ำไม่
อู้
โอ้โอ้
โอ
ว้าว
้ยรุดแล้วครับ
แววตัวนั้นแล้ว
ปลาซิวในโขง
เอาล่ะเดี๋ยวมาฝันนะ
มองปลาซิวมากลางไป
ซื้อไว้ยังก่อนนี่
โค้งครับ
เด็กโขงเลยพี่น้องเด้อประจำบ้านผมนะครับเนี่ยบ้านน้องขามบ้านเฮาอยู่บ้านยังก่อนนี่
ถามหน่อยครับ
บ้านน้องขามหน่อยเด้ออย่ามาทะลึ่งกับเพิ่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจัดเด้อครับนี่ เอ้ยเท่อีหลีว่ะ
แจ๋ว
แก้ว <laughs> พี่น้องมาบ้านนี่เอาได้แล้วครับมื้อนี้ ใส่ผลงานสัตว์ซ่าเหมือนกันนะจักตัวยกขึ้นใกล้ๆอยู่ของนะแม่เห็นหน้าน้ำนะแม่เว้ย จักตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
หนึ่งสอง สาม เออเออน้ำนี่จะที่ตัวเออสามตัวสามตัวสามตัว
สามตัวพอกินบ่ล่ะเขาสามสี่คนนี่
อิ่มบ่อิ่ม
เฮ็ดจังกิน
ก้อย
โอเคได้การได้การครับสิก้อยได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ้านบ่าวแดกพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวแดกบหลังใหญ่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องขายของกับขายของช่ำธรรมดาอยู่น้ำบ้านน้ำซองธรรมดาเนี่ยบ้านบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอได้อยู่บ้านอยู่ซอง เอฟ ซี มันว่าจะถ่ายให้เบิ่งแนวว่าซั่น นะครับบ้านบ่าวแดก นี่ครับเสียโข่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดนั่นสู่กินเอ้า เพิ่นสิลาบป่า ตัดหัวก่อนหัวหน้า วางมือเด้อวางมือเด้อ สอโข่งครับดาราไม่ส่องผมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบิ่งนะหันหน้ามาเบิ่งกันนะ แก้วก็ไปกันนะ
แก้ว
แก้วพี่น้องว้าวสุดยอดพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเชฟพี่น้องบัดนี้พันงอนมาแล้วครับเมื่อกี้กับผมกับพัน กับ พันโข่งสีขากันเมื่อกี้พี่น้องเฮ็ดบ่เป็น ขั้วปากกับมุนไปปุ้ยพี่น้องเอ้ย อืมบัดนี้สิไปต้มพี่น้องบัดนี้ต้มเบิดเลยบ่นี่ใส่ขี้หยังบ่เอาออกกันบ่
ต้มรส
ต้มเลยสิต้มสิต้มดูกมาสดน้ำนำพี่น้องเด้อ
ปลาไข่มัน
ทางงอนมาแล้วครับโอ้เนาะ ใส่ละ อุ้ยสูงแค่ล่ะมันจะไปยังไดปะน่ะ ปะน่ะ
นี่ห้อง
ใส่ห้างไหน เอาพี่น้องเด้อจะมาหาไข่มดแดงใส่ ใส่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 ป่าห้องไรสำใดเนี่ย โอ้สำนีพี่น้องเด้อ
หรือว่า
เอาถือซอยกันบัดนี้นะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดมา มีมีหมดแดงบ่ล่ะ หักงามาเลยเฮียหักงามาเลยครับ อู้หลายอยู่ดอกคือ จังไดบัดนี้ เอาบัดนี้เอา
นี่เป็นไรวะ
เอาสั้นลงไป เอาพันวันเห็นแล้วครับพี่น้อง พ่อบ่ล่ะหัวหน้า
บ่พอเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่พ่อพี่น้องโอ้ยย่างนี่ก่อนมดแดงมดแดงมดแดง ไปทางไหนเจ้ากระพาก่อนไปตั้งตกน้ำเนาะ
นี่ไม่ใช่ต้มปลาเนี่ย
เออสมปอยสมปอยมีเนี่ยพี่น้องเด้อสมปอยเด้อต้นสมปอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นสมปอยสิไปใส่ต้มป่าเด้อพี่น้องเนาะ เด็ดออกก่อนบัดนี้
หาคนแดงเลย
มีบ่ต้น อยู่ต้นสมปอยก็มีมดแดงอยู่
ต้นว่า
สมปล่อยไปใส่หมูแดงกระเสียบด้วยต้มไอ้ต้มปลากระเสียบด้วยพี่น้องเลย ต้นสมปล่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อผู้ใดบ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อครับ ต้นสมปล่อย ไปใส่ต้ม ต้มปลา มีบ่ต้นกระโดนทางพุ่นมีบ่ บักฮุ่งฮ้อนแล่นพี่น้อง เอาดึงเอาแม่
เดี๋ยว
เอาก็บ่ย่างถนนเด้อเดี๋ยวจะมาทางนี้อีกบ่ ไปตามเพิ่นไปครับ มีหน่อไม้บ่โอ้หน่อไม้แม่ พักหน่อไม้วัดไปต้มบ่เฮา
ไม่
ยังมันเสียบเนาะมีบ่เนาะ
มีโถมีตัวห้างอยู่ใส่
ใส่ มีตู่บ่มีห้างไปนะพี่น้อง
นี่นี่นี่ ตั้มนี่
เอาเอาตำๆนี่กินจ่อๆนี่แหละพี่น้อง
คอ
กำลังสิก่อขึ้นนี่เดี๋ยวหัวเฮาก็มีตัวไหนหลายห้างอยู่ตัวนี้นี่
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้เข้าไปข้างในนี่
ได้บ่ เด็ดออกมาโลดแล้วยังเนี่ย
พูดออกข้างใน เดี๋ยวสกีนบ่ถึงอ่ะ
ห้างจอยเอ้ย
โอ้ห้างคนเนี้ย
เอานี่ละจ่อๆเฮานี่ละหัวนี่ละ พออยู่โอ้ยพอแล้วบัดนี้บัดนี้
โอ้มันกัด
มันกัดมันกัดพี่น้องมาพี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยวพ่อบ่ละหัวหน้า โอ้กินยากดีได้กิน ก้อยปลานี่มองปลานี่ โซจิหาโซจิฟักได้โซจิ หาหมดแดงได้อพี่น้องเด้อโอ้ยากลำบากดีเด้อบ่คือก้อยเนี่ยเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่คืองัวเนาะพี่น้องเนาะหั่นจุเลยแม่กินง่าย มาพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้องมา ลาบสุกเด้อพี่น้องเด้อจากว่าเฮ็ดดิบเพิ่นพันงอนว่ามันบ่เป็นตากินก็เลยเลยไปคั่วคั่วแล้วมาก้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นลาบเหนียวเป็นลาบสุก ลาบสุกเด้อพี่น้องเด้อแขกอาตัน แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อซิมให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าบ่เสีย อืม อืม
ต้มปลาสดสด ต้มไข่
ผักเขาไม่ผักกระโดดอย่างเดียวพี่น้องบักเขือบักข้าง
เดี๋ยว
เอา สวัสดี เอฟ ซี ไป อืม
สวัสดีครับน้อง
อืม
ที่ เมื่อเทียบได้ครับบางประเทศเมื่อประเทศว่าหรือมา
อืมฟังเอาอย่างๆแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอาจสิบอกบ่ค่อยคล่องคือกันกับผมนี่ล่ะพี่น้องกัน
อืม
ลุย ง่วงกับมีมันล่ะ บ่เกี่ยมมันว่าจะกินแก้มเรา ที่ขาวห้องใส่บุที่ขาวห้องใส่ที่งานเพิ่นละบอก
ละ
กินกินทิศโกงลุยเข้าไป
ขาเชื่อ
โอ้โหโอ้โหอย่ามาตั้งโซ่เพิ่นคักหลาย
ขาเชื่อ
อืม แต่ละแก้วเจ้าได้เงี้ย
ขาเชื่อแล้ว
เอามาเอามามาตั้ง กินรถมันจะบ่จะเป็นกระดอกกระเดียดออกมันนะ
เอาก็
เอาเบิดเลย พี่น้อง
เอาตัว
บ้าวโขงมันบ่กินเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกินแต่เบียร์ เพิ่นว่าเหล้าขาวมันเผาผลาญร่างกายพวกพี่น้อง เสียเพิ่นอ๋อลุยลุยเสียคง
ของเขานะ
แซ่บบ่ มาบ่
รวยอยู่
บ่มาหรอวะ อืม เป็นว่าตัวหวานเนี่ยตัวคง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จะได้จับอึ้งหนูเนี่ย
ไปบ่
มึงก็หลับไป
จะไปจับอึ่งพี่น้อง
จับอึ้งออกอึ้งขาว
จับตาบ่
อืม
พักกระดูกก็ไม่กินได้เนี่ย อืม
เนาะยัง
อืม อืม ทำยังไงไปเลยไม่ต้องยอม
ของพี่ใหญ่เพิ่นนั่น ปล่อยเป็นหัวหามันมัน จะมาเหมือนกันหลายตัว อืมธรรมชาติเนาะ
ต้มปลากระเสียบเลย อืม
ไก่ไข่มันโผล่
ต้มปลาใส่ มาเพิ่นเขา
แป๊บเดียว
ครับ กินให้เบิดอยู่นี่
เรื่องว่างถ้าไปงุ้มหอยโข่ง เลยมาเลี้ยงหลา
เดี๋ยวมากินอีกว่า เอาไม่เห็นเลย ต้มปลากระแซ่บเสียบพี่น้อง
เกี่ยวลาบมัน
โอ้มาหัวเลยบ่เอาใส่ใส่กระดูกนี่เอา คักบ่
ไปดูครับ
ผมก็สิมาเพราะผม
ไปอะครับว่าไป ว่ากีตาร์เดียว
บ่ถือปลานิ่นเล็กตัวเนาะ ถ้ามันน้อยโพดของตอน
กิน ค่ำแล้วฝนมาอีกแล้วนี่ บึมบึมบึมมาอีกแล้ว
กลางบ่
บ่พอดีเลย
กลางบ่คุณ
ว่าดีแล้ว
อืมทำไง
ทำยังไงเลย บ่แพงหรอก ลงไปก็ไม่ได้กินหรอก
โอ้ปลากระโดน
อืม ครับ น้ำมันก็สดแซ่บเนาะบ่ดีอ่ะ
นะครับ
ใส่ข้าวกินนะข้าว
เรา
บ่มันย่างเงินมันกระเทินเดี๋ยวจงไว้มันจะจงไว้กินเบิดเลย น้ำเข้าไป นั่นก็เจ้า
เคี่ยงกองเขาหยิบลงเลยเนี่ย
อืม
หวังละงางละงางอยู่
เอาออกไป ยกไปเบิดก่อน ว่าหนีเรื่อง ต้มแซ่บหรือต้มก็ได้
นัวอยู่เลย
นัวดี
แพงพวง
น้ำเข้าไปคง
เฮ็ดได้
สำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้เนาะเพิ่นเนาะ อันกิริยาท่าทางของพวกผมบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อฮักกันแพงกันคือเก่าอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าได้หลังคือเก่า มื้อนี้พุ่นน่ะได้เพจดูโอผมแล้วพี่น้องเด้อบ้าคือกัน สำหรับมื้อนี้สิขอตัวลาไปก่อนได้อพี่น้องเด้อมื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งเด้อท่าฟังท่าเบิ่งท่าเชียร์ได้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิขอเอาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ